สวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้อง นี่คือ
แผนที่
ดอนแดงครับ
ดินแดนสี่พันดอนครับพี่น้อง เดือนสี่ดินแดนสี่พันดอนนี่อยู่
แขวงจำปาสัก เป็นพื้นที่ที่เรียกว่า
ลาวใต้ครับ แขวงจำปาสักครับผม
ดอนแดงก็คือดอนหนึ่งในจำนวนสี่พันดอนอยู่ทางลาวใต้นะครับพี่น้อง ในแขวงจำปาสักนะครับ มื้อนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เฮาจะพาเดินทางไปยังดอนแดงครับ เดินทางจั่งใดนั้นมาติดตามกัน ด
อนแดงนั่นขึ้นกับเมืองปทุมพรนะครับ เมืองปทุมพร แขวงจำปาสัก แต่ว่าคนก็นิยมเดินทางจากจำปาสักไปยังดอนแดงครับ ส่วนเดินทางจากเมืองปทุมพรข้ามมายังดอนแดงนั่น ก็นักท่องเที่ยวก็ยังบ่รู้จัก ยังบ่นิยมครับผม เพราะว่าการเดินทางจากปากเซไปยังเมืองปทุมพรนั่นไกลนะครับพี่น้อง หนทางก็บ่ค่อยสะดวก แต่หนทางจากปากเซมายังจำปาสักนั่นสะดวกนะครับ แล้วก็มาข้ามเรือจากจำปาสักไปยังดอนแดงนั่นสะดวกนะครับพี่น้อง บนดอนแดงนั่นนะครับ มีความพิเศษอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือบ่มีรถยนต์นะครับพี่น้อง บ่มีรถยนต์ แล้วก็ถนนก็ยังเป็นถนนดินนะครับ แต่ว่ามันมีรีสอร์ทหรูนะครับของฝรั่งนะครับ เป็นเงื่อนไขนี่แหละครับ เป็นเงื่อนไข ฝรั่งมาสัมปทานรีสอร์ทหรูอยู่บนดอนแดง ฉะนั้นฝรั่งก็เลยมีเงื่อนไขว่าบ่ให้มีรถยนต์นะครับ แล้วก็พอบ่มีรถยนต์แล้วก็ความเป็นธรรมชาตินั่นก็เลยยังคงอยู่เหลืออยู่นะครับ ฝรั่งที่มาจากยุโรปหรืออเมริกาครับ นิยมมากครับ เมืองที่บ่มีรถยนต์ บ่มีรถยนต์ เป็นยานพาหนะที่นิยมของนักท่องเที่ยวคือจักรยานกับมอเตอร์ไซค์หรือเป็นรถอีแต๊กนะครับ ซึ่งไทบ้านก็ได้รับประโยชน์หม่องนี้จากนักท่องเที่ยวนะครับ ใช้บริการจักรยานนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ ได้รายได้จากนักท่องเที่ยวตรงนี้ ความพิเศษของดอนแดงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมีหาดทรายนะครับ ที่ขาวสวยสะอาดนะครับพี่น้อง บนหาดทรายนั้นบ่มีผู้ใดใช้ประโยชน์ ทำประโยชน์นะครับผม นอกจากนักท่องเที่ยว บนดอนแดงนี่ก็นักท่องเที่ยวก็ยังบ่ค่อยรู้จัก ยังบ่มีนักท่องเที่ยวหลาย บ่มีนักท่องเที่ยวล้นนะครับ ฉะนั้นความเป็นธรรมชาติ ความสะอาดยังคงเหลืออยู่นะครับ มีรีสอร์ทฝรั่ง รีสอร์ทหนึ่งชื่อว่าลาเฟอรี่ลอดนะครับ รีสอร์ทหรูนี่นะครับ ชื่อตามนี้เลยครับ รีสอร์ทหรูที่มีแห่งเดียวในบนดอนแดงนะครับ ให้บริการนักท่องเที่ยวฝรั่ง แต่ว่าค่าบริการในการเข้าพักหรือค่าบริการในเรื่องของอาหารนั่นก็ราคาสูงพอสมควร ราคายุโรปเลย ความพิเศษของดอนแดงอีกประการที่สามนะ ประการถัดมาคือบ่มีไฟฟ้านะครับ ดอนแดงนี่บ่มีไฟฟ้า แต่อาจจะมีไฟฟ้าปั่นอยู่ครับ ก็บ่เกิน 3 ทุ่มเพิ่นก็จะปิดนะครับ ความพิเศษอันที่สี่คือถนนซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ เป็นถนนดินนะครับ ไทบ้านก็ใช้มอเตอร์ไซค์ครับ
แล่นเร็วพอสมควรนะครับ วัยรุ่นในดอนแดงครับ แล้วก็พวกขนส่งมวลชนก็สิเป็นรถอีแต๊กนะครับ ในดอนแดง ซุปเปอร์ไฮเวย์รอบดอนแดงนะครับ ก็ยังเป็นดิน เป็นธรรมชาตินะครับ ทรายก็ที่หลักๆก็เห็นแต่งัวกับควายครับ ลงไปเล่นนะครับ หาดทรายอยู่ตามดอนแดงนั่น มันเป็นธรรมชาตินะครับ งัวควายก็ไปเล่นไปนอนนะครับ ส่วนมากก็บ่มีนักท่องเที่ยว ก็ขาวใสสะอาดมากเลยครับ หาดทรายที่ดอน นี่แหละครับ ของที่ส่งมาจากฝั่งปทุมพรหรือฝั่งจำปาสักครับ จะสิขนส่งด้วยรถอีแต๊กนะครับ ลงเรือแล้วก็ขึ้นรถอีแต๊กอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือหาดทรายในดอนแดงนะครับ ผมถ่ายอยู่หน้ารีสอร์ทหรูของฝรั่งนี่นะครับ ขาวใสนะครับ มีวัดนะครับ ในดอนแดงนี่มีวัดหลายวัดคือกันนะครับ นี่คือวัดหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ รถขนส่งมวลชนนะครับ ในดอน อันนี้คือเรือบักครับ นี่เรือบักน้อยนะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่ นี่ชายหาดครับ นี่สังเกตว่ามีควายนะครับ มีควาย มีรถอีแต๊ก นี่คือเป็น นี่โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ดอนแดงครับ โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ดอนแดง อยู่กลางดอนแดงเลยแหละครับ นี่เคยมีน้ำท่วมนะครับ ก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมนี่ครับ ที่เห็นอยู่ในภาพนี่คือภูเขานะครับ ฝั่งจำปาสักนะครับ เราลงเรือไปนะครับ มองกลับมายังฝั่งจำปาสักจะเห็นภูเขา นี่นะครับ ขนส่งมวลชนนะครับ รถอีแต๊กนะครับ นี่คือชายหาดนะครับ ชายหาดที่ดอนแดง อันนี้สภาพดอนแดง ไปเบิ่งเพิ่นไหลมอง ว่าซั่น เพิ่นไหลมองนะครับ อันนี้เรือบักครับ เรือบักน้อย บักน้อยนะ บักน้อย การหาปลาโดยการไหลมองนะครับ ภูเขาลูกนี้อยู่ฝั่งจำปาสักครับ ฝั่งจำปาสัก ถ่ายจากดอนแดงกลับมาฝั่งจำปาสักนะครับ นี่ครับ ใกล้จะค่ำนะครับ ไทบ้านกำลังไหลมอง เอิ้นว่าไหลมองนะครับ นี่คือทางลงท่านะครับ ลงท่าเรือนะครับ ฝั่งดอนแดงที่จะไปฝั่งจำปาสัก ส่วนท่าลงเรือที่จะไปจากจำปาสักไปยังดอนแดงนั่นคือบ้านท่าหลวงนะครับ บ้านท่าหลวง ค่าเรือนั่น 20,000 นะครับ เจ้าสิไปกับจักรยานหรือรถถีบ รถจักรก็ 20 บาทนะครับ เอ้ย 20,000 20,000 รถจักรนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับ รถถีบมันคือจักรยานนะครับ ราคาบริการในการข้ามฝั่งดอนแดงจำปาสัก หรือจำปาสักดอนแดงนั่น 20,000 นะครับพี่น้อง เป็นเงินกีบ 20,000 การไปดอนแดง เมืองปทุมพร แขวงจำปาสักนั่นไปบ่ยากครับพี่น้อง ข้าพเจ้าไป ดินแดนสี่พันดอนแห่งนี้หลายครั้งนะครับ แต่ข้าพเจ้าเคยไปดอนแดงนี่เป็นจำนวนสามครั้งนะครับ การเดินทางไปเมืองจำปาสัก หรือไปลาวใต้ หรือดินแดนสี่พันดอนนี่ไปหลายครั้งครับ จนนับเทื่อบ่ได้ แต่การไปดอนแดงของข้าพเจ้านี่ไปโดยวิธีเดียว คือขับรถยนต์ไปจอดที่ด่านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลนะครับ ก็เดินทางต่อโดยจักรยานนะครับ โดยจักรยานไปยังเมืองปากเซนะครับ เพราะก่อนจะเข้าปากเซนะครับ มันก็มีทางเลี้ยวขวานะ เป็นถนนตัดใหม่ สายใหม่ครับ เลี้ยวขวา ก็ปั่นจักรยานตามถนนเส้นนี้ไปถึงแขวงจำปาสักครับ แขวงจำปาสัก พอไปถึงแขวงจำปาสักแล้ว เฮาก็ไปยังท่าเรือบ้านท่าหลวงครับ ถนนที่จะไปท่าเรือบ้านท่าหลวงนั้น มันก็เป็นถนนสายหลักจากแขวงจำปาสักที่จะไปวัดภูนั่นแหละครับ เส้นนั่นแหละ เฮาไปถึงบ้านท่าหลวงแล้วเฮาก็ถามว่า มันจะมีป้ายอ่านอยู่หรอกว่าท่าเรือที่จะไปดอนแดง เขาเจ้าก็บอก ทางลงก็สิชันแน่นะครับ เพราะว่าถ้าน้ำของหรือน้ำโขงมันลงต่ำ ท่าก็สิชันแฮงครับ ลงไปลึกนะครับ ลงเรือนะ ค่าบริการเรือข้ามไปยังดอนแดงคือ 20,000 นะครับพี่น้อง สั้นๆ ก็สิประมาณนี้ 20,000 การปั่นจักรยานจากด่านช่องเม็กไปยังปากเซนั่น ระยะทาง 40 กิโล ผมใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งครับ ก็สิแวะทุกหม่องทุกร้านทุกบ่อนนะครับ บ่ว่าสิเป็นร้านเฟนะครับ ไปชิมเฟครับ ก็เป็นที่ฮู้กันว่าเฟกับของบริเวณเมืองปากช่องนั้นแซ่บอีหลีครับพี่น้อง ต้องชิมนะครับ แล้วก็น้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยสดที่คั้นสดข้างทางนะครับ บางฮ้านก็ 5,000 บางฮ้านก็ 6,000 นะครับ ตำบักหุ่ง ผลไม้นะครับ ผลไม้พื้นเมืองของไทบ้านนะครับ ชิมหมดครับ หมากนัดกะชิม หมากแตงโมกะชิมครับ คำว่าชิมเนี่ยคือซื้อนะครับ ซื้อนำพี่น้องนะข้างทางนั่นแหละครับ เมื่อกี้ข้าพเจ้าบอกว่าน้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดนี่บางร้านก็ 5,000 กีบ บางร้านก็ 6,000 กีบ นั่นหมายความว่ามันเป็นหน่วยของเงิน ค่าของเงินเป็นเงินกีบเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นเงินบาทไทย ถ้าเงินบาทไทยนี่ โอ้โห เจ๊งแน่ๆ เลยล่ะ 2 ชั่วโมงครึ่ง จากปากเซไปถึงจำปาสัก เอ้ย ถึงไอ้ปากเซ ด่านช่องเม็กไปถึงปากเซนะครับ อีกชั่วโมงครึ่งนะครับ จากปากเซไปหาจำปาสักนะครับ การปั่นจักรยานก็ใช้เวลาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มุ่งไปที่ท่าเรือบ้านท่าหลวงเลยนะครับ ท่าเรือบ้านท่าหลวงนั้นบ่ได้ท่าโดนนะครับ มีพี่น้องสองฝั่งข้ามไปข้ามมาหากันตลอดเวลานะครับ บ่ได้ท่าโดนนะครับ เรือจะแล่นตลอด คล้ายๆกับเรือโดยสารครับพี่น้อง แล่นข้ามไปข้ามมา บอกพี่น้องไปก่อนว่าไปถึงหั้นบ่ต้องเหมา ที่ไปดอนแดงบ่ต้องเหมาครับ มีเรือบ่ต้องเหมานะครับ แต่ว่าคันอยากเหมามันก็มีเรือของรีสอร์ทหรู แล้วก็เรือของไอ้โฮมสเตย์ไทบ้านนะครับ มีสองเจ้านี้นะครับ สำหรับผู้ต้องการเหมานะครับ เป็นคณะ เป็นทัวร์ อันนั้นเหมานะครับ ไปผู้เดียวก็สามารถ หรือไปบ่หลายคนนะครับ ก็นั่งเรือโดยสารของไทบ้านนะครับ คนละ 20,000 นะครับ แต่ต้องมุ่งไปที่ท่าเรือบ้านท่าหลวง ท่าเรือบ้านท่าหลวงนี่บอกอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นถนนสายหลักสายกลาง เป็นซูเปอร์ไฮเวย์ของแขวงจำปาสักที่จะมุ่งไปปราสาทวัดภูนะครับ แหล่งมรดกโลกอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ปราสาทวัดภู นั่นแหละ อยู่ถนนเส้นจำปาสักไปวัดภู มันเฮาจะผ่านบ้านท่าหลวงกับผ่านท่าเรือของนี้นะครับ แวะเข้าไปบ่ถึง 100 เมตรครับ ก็เป็นท่าเรือนะครับ เพราะว่าถนนซูเปอร์ไฮเวย์หรือถนนสายหลักของแขวงจำปาสักนี่ มันขนานกับน้ำของนะครับ แทบจะติดกันนะครับพี่น้อง นี่คือฮ้านน้ำอ้อยที่ว่าครับพี่น้องนี่ 6,000 กีบนะครับ ฮ้านนี้ครับ ขากลับก็ไปกินฮ้านตรงข้ามครับ 5,000 กีบครับ พอไปถึงดอนแดงแล้ว พี่น้องก็ถามหาโฮมสเตย์ บ้านโฮมสเตย์นั้นเพิ่นจะมีหัวหน้านะครับ เป็นมีหัวหน้าโฮมสเตย์ เพิ่นมี 10 กว่าหลังนะครับ บนดอนแดง ก็แสดงว่านักท่องเที่ยวได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวพอสมควรนะครับ บนดอนแดงเพิ่นจะมีโฮมสเตย์ เพิ่นจะมีหัวหน้ากลุ่มโฮมสเตย์ เพิ่นก็สิจัดคิว จัดนักท่องเที่ยวไปนอนตามบ้านต่างๆ โฮมสเตย์นะครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงเรื่องที่พักนะครับ บนดอนแดงมีเพียบนะครับที่โฮมสเตย์